สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวสิริมนต์วรรณเลิกงาม ชื่อเล่นชื่อปลายนะคะ อยู่ชั้นปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายเมธีสังวรนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าพี่อันวานะครับ อยู่ชั้นปีที่ 3 ครับ วันนี้นะครับพวกพี่ทั้งสองคนนะครับจะพาทัวร์คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ สาขาวิชาเอก วิทยาศาสตร์ศึกษานะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปกันเลย สำหรับสาขาวิทยาศาสตร์ศึกษานะครับ เราเรียนทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ทั้งฟิสิกส์ เคมี ชีวะ พฤกษศาสตร์ สัตวศาสตร์ และนอกจากนี้นะครับ เรายังได้เรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูทั้งในสถานที่จริง และในสถานที่จำลองด้วยครับ สำหรับจุดเด่นของสาขาเรานั้นนะครับ สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา เป็นสาขาที่สามารถจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และสามารถเป็นต้นแบบในการผลิตครูที่ทันสมัยได้ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ในสาขาของเรานะคะ มีทรัพยากรและแหล่งเรียนรู้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่มีเครื่องมือที่พร้อมต่อการเรียนรู้ของนิสิตคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ค่ะ
และในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้อง STEM ศึกษา ห้อง STEM ศึกษานะครับเป็นห้องที่จัดการเรียนรู้ โดยบูรณาการทั้ง 4 สหวิชาการได้แก่ S วิทยาศาสตร์ T เทคโนโลยี E Engineering M Mathematics และผลงานที่ผมอยู่นี้นะครับหรือน้องกบนี่นะครับเป็นผลงานที่ผ่านมาจากเครื่องนี้ครับ เครื่องปรินเตอร์3มิตินะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับจะสามารถออกแบบชิ้นงานหรือโมเดลที่เป็น3มิติได้ โดยใช้ตรงนี้นะครับ ใช้เส้นพลาสติกนะครับ ออกมาหล่อเป็นชิ้นงานตรงนี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับ ทางสาขาวิทยาศาสตร์ของเรานั้นยังมีนี่อีกครับ เครื่องตัดอะคริลิกนะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องตัดอะคริลิกนะครับจะเป็นเครื่องที่ใช้ความร้อนสูงในการตัดอะคริลิก เพื่อให้ได้รูปงานที่เส้นที่ชัดเจนและคงทนครับ แบบนี้เลยครับ และห้องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่เราใช้ในการผลิตนวัตกรรมนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนี่เลยครับ สว่าน พวกเลื่อยฉลุต่างๆนะครับ พวกเครื่องเชื่อม เครื่องตัดต่างๆ ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับเราก็จะใช้ในการผลิตนวัตกรรมขนาดใหญ่นะครับ สำหรับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนวัตกรรมสื่อการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งสื่อที่ผมได้ถืออยู่นี้ และที่ปายได้ถืออยู่นั้น และสื่อที่วางเรียงรายอยู่บนนี้นะครับ ก็จะเป็นสื่อที่ทางสาขาวิทยาศาสตร์นะครับ ได้ออกแบบและรังสรรค์ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชานั้นครับ
ค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ เป็นห้องปฏิบัติการเรียนการสอนหรือว่า Micro Teaching ค่ะ ห้องนี้เอาไว้สำหรับฝึกนิสิตนะคะ ฝึกสอนหน้าชั้นเรียนก่อนที่จะออกไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในโรงเรียนต่างๆ ค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ อาชีพที่สามารถทำได้ 1. คุณครู ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ในวิชาวิทยาศาสตร์ 2. อาชีพอาจารย์ 3. อาชีพนักวิชาการของภาครัฐในการจัดการเรียนรู้ 4. อาชีพนักวิจัยวิทยาศาสตร์ 5 อาชีพนักวิชาการโรงพิมพ์ 6 อาชีพนักอบรมและสัมมนา และ 7 อาชีพการออกแบบสื่อการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ค่ะ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์นะครับสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ศึกษานะครับก็เปิดรับนะครับในรอบรุกต่างๆนะครับตัวอย่างเช่นพี่วานะครับพี่วานะครับเข้ามาในรอบที่2นะครับรอบรับตรงเขตพื้นที่ครับ
ส่วนพี่ปลายนะคะเข้ามาในรอบที่ 3 ค่ะ รอบ Admission ค่ะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ วิทยาศาสตร์ศึกษา
แล้วเจอกันนะคร
ไปเจอกันัค่ะ
บ